สวัสดีค่ะ ก็มาเล่านะคะ ประสบการณ์ของพี่อ้อนะคะสำหรับคนที่ได้รับประสบการณ์ของความรักนะคะ ความรักที่ไม่ประสบความสำเร็จนะคะอาจจะเป็นบาดเจ็บจากความรักมาแล้วก็ พี่อ้อจะวันนี้พี่อ้อจะมาแบ่งปันว่า ประสบการณ์ของพี่อ้อเนี่ยพี่อ้อออกจากตรงนั้นมาได้ยังไงนะคะ ตัวพี่อ้อเองเนี่ย จะพูดความจริงก็คือ <laughs> จริงๆพี่เป็นคนใจเด็ดมากเหมือนที่พี่อ้อโพสต์ไปแล้วนะพี่เป็นคนใจเด็ดแล้ว ใจค่อนข้างจะนักเลงนะพี่ไม่ค่อยแบบว่าเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไร อ่อนไหวจนเกินไปนะคะที่เกิดเหตุการณ์นั้นนะคะพี่อ้อก็ เราก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วพี่ แต่ตอนนั้นพี่อ้อก็ยังทำงานคือตอนนั้นพี่อ้อทำขนมแล้วนะคะเรามาทำกิจการของตัวเองนะคะก็ มันก็เสียการทรงตัวนะอาจจะพูดตรงๆก็คือมันเสียการทรงตัวไปนิดนึงอ่ะ <laughs> เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่กระทบใจใช่ไหมพอกระทบใจแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่อยากจะลุกขึ้นมาทำอะไร เลยอ่ะวันนี้ไม่อยากลุกแต่ด้วยความที่เรามีหน้าที่ต้องรับผิดชอบแล้วก็ลุกขึ้นมานะคะแล้วก็ พี่อ้อก็ ช่วงนั้นอ่ะโชคดีของพี่นะก็คือว่าพี่อ่ะ มันมีละคร ช่วงเย็นๆนะพี่อ้อจำไม่ได้ว่ามันเป็นเย็นของวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือเปล่า รู้ก็เป็นละครของพี่ก้อง <laughs> พี่ก้องช่วยชีวิตอีกแล้ว <laughs> ตลกมากก็คือว่าเป็นละครของพี่ก้องพี่ก้องแสดงกับพี่ป๊อกนะคะชื่อเรื่องอะไร ส้มหวานน้ำตาลเปรี้ยวมันเป็นแบบ love comedy ไงพี่อ้อก็ ดูตรงนั้นแล้วก็คือเราก็ดูพี่ก้องดูพี่ป๊อกเล่นแล้วก็ขำแล้วก็สนุกไงแล้วก็เราก็เลยจิตเราก็ไม่ได้ จิตและอารมณ์ของเรามันก็เลยอยู่ในเลเวลที่เป็นแบบเลเวลแบบมีความสุขสนุกสนานแล้วเราดูไปแล้วเราก็หัวใจเราก็พองไปกับพี่เขาอะไรเงี้ยมันสนุกอะไรเงี้ยมันน่ารักอะไรเงี้ยพี่อ้อก็ดูพี่ก้องกับดูพี่ป๊อกอะอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่า ดูอย่างนั้นอะจนจบเรื่องเลยแล้วก็พี่ก็ไม่ค่อยได้แบบ พี่จะเป็นคนที่ไม่ฟังเพลงเศร้าเลยอะพี่อ้อจะไม่ฟังเพลงเศร้าแล้วก็ เราก็ใช้ชีวิตของเราเนี่ยแหละแล้วก็ความโชคดีของพี่อ้อยอีกอันหนึ่งก็คือพี่มีน้องอ่ะมาช่วยทำขนมด้วย จังหวะนั้นพอดีเลยนะหลังจากนั้นแค่ไม่นานนะแล้วก็น้องเนี่ยเป็นคนที่มีพลังงานที่เข้ากัน ก็คือแบบว่าเป็นคนขำๆแบบคุยเรื่องตลกกันทั้งวันเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า พี่อ้อก็แบบว่าไม่ได้จมอยู่ในอารมณ์ของความรู้สึกที่มันเศร้าอะค่ะพี่ก็อยู่ในเลเวลบนเลยพูดตรงๆก็คือเป็นเลเวลของความสนุกสนานมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงเวลาที่เราอยู่คนเดียวเวลาพี่อ้อขับรถเนี่ยมันก็มีแวบคิดนะแต่เราก็พี่อ้อทำไงรู้ไหมแต่ว่า ด้วยอะไรสักอย่างพี่ก็ต้องขอบคุณใน สติปัญญาหรือปัญญาญาณของพี่ที่ทำให้พี่คิดว่า เมื่อเรามีสติแล้วก็คิดว่า จริงๆแล้วอะเหตุการณ์เนี้ย มันเกิด ขึ้นมาเนี่ยด้วยสาเหตุอะไรทุกอย่างมันต้องมีสาเหตุมันถึงจะเกิดผลนะก็คือเรามองให้ถึง สาเหตุที่แท้จริงว่า เราเนี่ย ไปด้วยกันไม่ได้เนี่ยเพราะอะไรพี่อ้อก็เห็นเมื่อเรามองลึกๆพี่อ้อก็เลยเห็นว่า นิสัยของเรานะคะ นิสัยแล้วก็พฤติกรรมความคิด แล้วก็ มันอาจจะเป็นเรื่องของ การพูด พี่อ้อจะใช้คำว่าสติปัญญาเนี่ยบางทีมันเข้าใจไม่ตรงกันอย่างเงี้ยคือจะพูดง่ายๆก็คือศีลไม่เสมอกันเองคำว่าศีลในที่นี้ก็คือจริงๆแล้วศีลน่ะ อย่างเช่นศีลห้าใช่ไหมเขาก็พูดถึงว่าเป็นการกำหนด พฤติกรรมของคนใช่ไหมห้ามทำโน่นทำนี่ใช่ไหมมันคือพฤติกรรมเลยนั่นแหละค่ะศีลพี่อ้อสรุปเลยว่าศีลเนี่ยไม่เสมอกันศีลคือพฤติกรรมแน่นอนพฤติกรรมนิสัยความคิดอะไรพวกนี้ที่มันไม่ไปด้วยกันนะคะก็เลยทำให้เราเนี่ย ไม่มีความสุขที่จะเดินไปด้วยกันต่อไปแล้วพี่อ้อก็คิดว่าพี่คิดว่าถึงแม้ว่าตอนนั้นถ้าเกิดเราไม่เลิกคบกัน ไม่เลิกกัน เรายังแบบว่า มี relation กันอยู่มันก็ถึงถ้าพี่อ้อไปแต่งถึงขั้นแต่งงานพี่ก็คิดว่ามันต้องมีวันจบแน่นอนเพราะมันเข้ากันมันมีอะไรที่มันเข้ากันไม่ได้นะคะฉะนั้น เราก็เลยคิดว่า ดีแล้วที่เป็นตอนนี้ที่ไม่ได้เป็นต่อถึงตอนที่แต่งงานนะคะ พอพี่อ้อคิดได้แบบนั้นนะคะก็ พี่ก็เห็นภาพเหมือนพี่เป็นจินตนาการภาพแบบเห็นตัวเองเนี่ยเอากรรไกรเนี่ยตัดเชือกนะคะพอตัดเชือกปุ๊บมันก็ขาด แล้วหลังจากนั้นคือพี่อ้อก็เลยไม่คิดเรื่องนี้เลยพี่เห็นแล้วว่ามันมีสาเหตุที่แท้จริงจากอะไรพอพี่รู้แบบนั้นพอพี่จินตนาการปั๊บว่าพี่ตัดเชือกมันก็คือหลุดเลยก็ไม่มีการคอนเนคกันอีกเลยอยู่คนละโลกไปเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นพี่อ้อก็มี รู้จักกับเพื่อนกลุ่มที่เป็นจิตอาสาอะไรอย่างเงี้ยพี่อ้อก็มีเพื่อนกลุ่มใหม่ๆนะคะเป็นเพื่อนจิตอาสาตอนนั้นพี่ อ้อก็ได้เพื่อนมาหลายคนเลยคือแบบมีน้องๆที่รู้จักกันในกลุ่มจิตอาสาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังทักทายกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะได้มิตรภาพมาได้เพื่อนกลุ่มใหม่ๆมาและจากการที่พี่อ้อเข้าไปอยู่ในกลุ่มจิตอาสาอย่างเงี้ยกลุ่มนั้นเขาก็จะเป็นอีกสังคมหนึ่งอันนั้นก็ เป็นสังคมที่แบบ สนุกไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็ทำให้พี่อ้อเนี่ยเห็นโลก ค่อนข้างครบเลย จะว่าเห็นโลกครบเลยตอนวัยคือเข้าหลักสี่พี่ที่พี่บอกว่ามันเห็นโลกครบหมดแล้วนะอะไรเงี้ยแต่การที่บางคนเห็นว่าพี่อ้อเหมือนแบบเป็นคนโลกสวยจังเลยจริงๆพี่ก็ไม่เชิงว่าพี่อ้อเป็นคนโลกสวยมากแต่ด้วยความที่พี่เห็นครบแล้วเราก็ฉลาดเลือกได้นะว่า เราจะใช้ พลังของเราเนี่ยสมองของเราเนี่ยไปโฟกัสที่ตรงไหนพี่อ้อก็เลือกที่จะโฟกัส ในด้านที่มันมีความสุขอะไรเงี้ยพี่อ้อก็เลือกที่จะ มองด้านดีนะคะก็แต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่รู้ว่าโลกนี้มันมีทั้งดีและไม่ดีนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความเข้าใจเห็นสัจธรรมมากขึ้นว่างั้นเถอะและการที่เรามีกลุ่มเพื่อนแบบนั้นน่ะก็ทำให้เราฝึกการเป็นผู้ให้ด้วยนะคะพี่อ้อก็ไม่ได้ลงไปช่วยเขาแบบ ไม่ได้เข้าแบบเต็มตัวนะคะกลุ่มของจิตอาสาที่เป็นแบบเขาเป็นกู้ภัยใช่ไหมคะแต่พี่อ้อจะช่วยลักษณะเหมือนกับว่า ส่งเสริมแล้วก็ถ้าเขาต้องการทุนในการซื้อเตียงซื้ออะไรเงี้ยก็ช่วยกันอะไรเงี้ยค่ะก็บอกบุญเป็นสะพานบุญอะไรเงี้ยแต่ก็จะอยู่ในกลุ่มนั้นก็จะได้เพื่อน มากลุ่มนึงเลยอ่ะแล้วก็ช่วงนั้นก็สนุกมากเลยนะคะแล้วก็ชวนกันไปทำบุญด้วยอะไรด้วยแล้วก็คุยกันสนุกสนานในช่วงเวลาที่แบบบางทีพี่อ้อ ขายของกลับมาแล้วอะไรเงี้ยเพื่อนๆยังคุยกันอยู่พี่อ้อก็เข้าไปแจมด้วยอะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นชีวิตที่ก็มีเพื่อนมันไม่เหงามันสนุกแล้วก็มีเพื่อนหลายๆกลุ่มนะคะแล้วหลังจากนั้นพี่อ้อก็ พี่เข้ากลุ่มแล้วก็ หลายปีเหมือนกันนะอะไรเงี้ยก็มีเพื่อนกลุ่มนั้นนะคะแล้วก็พี่อ้อก็หลังจากนั้น พี่รู้สึกว่าพี่ มันไม่ใช่ที่ของพี่อ่ะไม่รู้ยังไงอ่ะพี่อ้อก็เลยไม่ได้เข้าไป ในกลุ่มนั้นแล้วอ่ะพี่อ้อก็ออกมาแล้วก็จังหวะนั้นก็คือพี่อ่ะก็หาความรู้ ด้วยเรื่องการลงทุนนะคะพี่อ้อก็เลย มาโฟกัสเรื่องหาความรู้เรื่องอะไรอะไรเดี๋ยวพัฒนาตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าพี่อ้อเอาสมองเอาพลังของพี่ <laughs> ไปหาความรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองแล้วก็ ศึกษาเรื่องการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปอยู่อีกกลุ่มหนึ่งเลยอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่า มันก็ไม่ได้เอาชีวิตไปจมอยู่กับอารมณ์แบบที่ลบๆนะคะพี่ไม่ได้ใช้เวลาของพี่ไปคิด เรื่องเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่อ้อก็เลยค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะทำใจได้เร็วนะคะตรงนี้ค่ะ